เรื่องของนมนี้นะครับ เป็นจุดหนึ่งที่นักมังสวิรัติที่เรียกว่า lacto vegan ก็คือโอเคเราเป็นมังสวิรัติชนิดที่อนุโลมกินนมได้อะไรอย่างนี้นะครับอ่าทีนี้มันเป็นอย่างนี้ครับ มันมีวิบากบาปของนมนะฮะคืออย่างนี้ครับ ในสมัยโลกยุคโบราณนี้นะครับ มนุษย์ต้องรับผิดชอบจะกินนมก็ต้องรับผิดชอบนม ต้องรับผิดชอบเลี้ยงวัว ดูแลวัวใช่ไหมครับ ต้องรีดใช่ไหมครับ กว่าจะได้นมมาก็ต้องไปให้วัวมันตกลูก แล้วแอบขอแย่งนมที่เลี้ยงลูกวัวมากินบ้าง นั่นคือโลกยุคเก่าใช่ไหมครับ วัวเครียดไหมวัวไม่เครียดใช่ไหมแต่พอโลกยุคใหม่เป็นอุตสาหกรรมนมต้องผลิตให้ได้เยอะเพิ่มขึ้นวัวตัวหนึ่งต้องให้นมเพิ่มขึ้นอีก
ค่ะ
สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำยังไง ก็เลยต้องเพิ่มฮอร์โมนที่เกินกว่าที่วัวจะสร้างได้ วัวเนี่ยมันต้องสร้างฮอร์โมนนะครับ Recombinant Bovine Hormone เพื่อกระตุ้นให้เกิดนมให้สร้างนม ในธรรมชาติวัวสร้างได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเราต้องการนมมากกว่านั้น เราเลยสังเคราะห์ไอเคมีตัวนี้ฉีดเข้าไปในนมทำให้มัน boost เพิ่มขึ้นเป็น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นมเลยถูกผลิตมากขึ้นกว่าปกติ แต่ไอสารเคมีตัวนี้มันมีผลต่อ ชีววิทยาโมเลกุลในร่างกายของเรา นะฮะทีนี้พอเวลาที่นมมันมีเยอะขึ้น ก็ต้องรีดนานขึ้นใช่ไหมครับวัวในธรรมชาติมันให้นมลูกสักพักหนึ่งมันต้องนมเหือดใช่ไหมอันนี้ก็อัดฮอร์โมนเข้าไป นมก็เลยไม่เหือดสักทีพอนมไม่เหือดมันก็เลยรีดไปเรื่อยๆรีดไปเรื่อยๆเป็นไงครับเต้านมเปื่อยพอเต้านมเปื่อยทำยังไงครับเอายาปฏิชีวนะฉีดเข้าไปในตัววัวเลยเพื่อที่จะรักษาการเปื่อยของเต้านมทีนี้ไอยาปฏิชีวนะเข้าไปอยู่ในนม นมก็จะมียาปฏิชีวนะออกมาด้วยนะฮะทีนี้พอนมมันมียาปฏิชีวนะออกมาเรากินเข้าไปไอยาปฏิชีวนะสิ่งแรกที่มันทำคือมันไปทำลายโปรไบโอติกในลำไส้เราราบคาบหมดเลยครับ พอทีนี้โปรไบโอติกตายตอนนี้เป็นไงเชื้อเน่าต้องเกิดไหมอ่าเชื้อเน่าต้องเกิดแบคทีเรียเลวต้องเกิดใช่ไหมนั่นแหละครับวงจรที่เราไปสร้างบาปกับวัวเราไม่ได้เลี้ยงวัวแบบโลกยุคโบราณแบบแบงเกเรียโบราณเดี๋ยวนี้เราหาผลประโยชน์จากวัวโดยการเอาวัวมาค้าทาสแล้วมันก็เจ็บปวดต้องฉีดยาใส่ไปในตัวมันทุกวันไม่พอนะครับมนุษย์เป็นสัตว์ชนิดเดียวในโลกเป็นสปีชีส์เดียวในโลกที่กินนมได้ยาวนานที่สุดในโลกสัตว์ทุกชนิดตระกูลของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม สี่พัน กว่าสปีชีส์ทุกสปีชีส์ได้กินนมนานเท่าไหร่นับได้เลยครับและนมจะเหือดไปใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ่ะมันเป็นช่วงแรกที่ระบบย่อยยังไม่สมบูรณ์แม่เลยต้องกลั่นเลือดออกมาเป็นนมให้ลูกกินทีนี้การที่แม่กลั่นเลือดมาเป็นนมให้ลูกกินนะฮะ ตัวนมเนี่ยต้องสร้างสารชนิดหนึ่งขึ้นมาเขาเรียกว่าเคซีนนมแม่เวลาคนเราอ่ะให้นมลูกก็จะมีเคซีนเคซีนทำหน้าที่อะไรทำหน้าที่ปกป้องโปรตีนปกป้องสารอาหารให้มันไม่ออกซิเดชันเวลาเด็กกินเข้าไปอ่ะเด็กจะต้องไปย่อยเคซีนแล้วก็จะได้สารอาหารในนมแม่ทีนี้เด็กจะมีเอนไซม์นะครับในการย่อยเคซีนได้เขาเรียกว่าแลคเตสเป็นเอนไซม์ที่อยู่ในภายในกระเพาะของเด็กตอนเด็กเกิดมาใหม่ๆจะมีเอนไซม์แลคเตสเพราะมันจะมีแบคทีเรียอยู่ในลำไส้มาช่วยสร้างแลคเตสขึ้นมาย่อยนมแต่พอเด็กเริ่มที่จะ กินนมไปสักระยะหนึ่งแบคทีเรียจะค่อยๆหายไปลำไส้จะเริ่มสร้างกรด แบคทีเรียย้ายไปหมดเลยพอเราเริ่มโตขึ้น กลายเป็นกรดในกระเพาะต้องสร้างเองไปพึ่งแบคทีเรียไม่ได้แบคทีเรียย้ายลงไปอยู่ลำไส้แล้วตอนนี้พอย้ายไปอยู่ในลำไส้จึงเป็นโปรไบโอติกในลำไส้ ระยะแรกเท่านั้นทีนี้ เด็กก็สามารถที่จะย่อยจากวัวได้เออจากคนได้นะครับเพราะไอตัวเคซีนจากนมแม่เนี่ยมันบางเรามียีนธรรมชาติจากแบคทีเรียที่ย่อยได้แต่เวลาพอเราไปกินนมวัวนมวัวเนี่ยวิวัฒนาการไม่เหมือนนมมนุษย์ครับมันมีเคซีนหนาแน่นกว่านมนมมนุษย์เนี่ยหลายเท่าทีนี้เวลาให้เด็กกินเข้าไปไอตัวกรดย่อยของเด็กที่มีในธรรมชาติในช่วงนั้นแลคเตสนะครับมันย่อยไม่ไหวพอย่อยไม่ไหวไอตัวนมเนี่ยจะย่อยไม่สมบูรณ์แล้วเกิดมูกขึ้นในในกระเพาะซึ่งตัวนี้แหละครับจะกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันเร็วมากและทำให้เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับเกิดโรคลำไส้รั่วผนังลำไส้รั่ว โมเลกุลพิษเหล่านี้จะเข้าสู่กระแสเลือดนะฮะเคซีนพวกนี้เข้าไปในกระแสเลือด ภูมิคุ้มกันในร่างกายจะตอบสนองทำงานตลอดเวลาจึงทำให้คนโลกยุคใหม่ที่กินนมมากเกิดเป็นภูมิแพ้เป็นธรรมชาติทุกคนเลยเพราะภูมิคุ้มกันมันจะทำงานผิดปกติไปเรื่อยๆจากการต้องมาต่อสู้ในกระแสเลือดแบบนี้ที่มันรั่วเข้ามานะครับฉะนั้นเนี่ยขนาดเราได้กินตอนเด็กเราเคี้ยวได้แล้วนะเราก็ยังมีอุปทานมาบอกว่าโอ้กินนมยิ่งสุขภาพยิ่งดีกินไปจนอายุมากจนวัยรุ่นจนแก่เฒ่ายิ่งอายุแก่มากยิ่งเกิดการแพ้การกระตุ้นสารไม่พึงประสงค์ในร่างกายมากฉะนั้นเนี่ยนมเนี่ยมันคือการบันทึกบาปยิ่งเราทำนมแบบโลกยุคใหม่บาปมากทรมานมากนะฮะแล้วพอทรมานแบบนี้เนี่ยวัวมันน่าสงสารมากครับเวลาวัวเนี่ยมันคลอดลูกมา สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทุกชนิดมันเหมือนกันหมดมันรักลูกนะแล้วลูกวัวถูกเอาไปไหนครับพอแยกออกมาพากออกไปเลยถ้าเป็นตัวเมียเอาไปเลี้ยงต่อ ถ้าเป็นตัวผู้เอาไปเชือดเพราะตัวเมียก็จะเอามาไว้ทำเป็นนมวัวอีกใช่ไหมครับ
ว่า ค่ะ
วงจรวิบากกรรมของการกินนมวัวเนี่ยมันจึงแรงมันเหมือนกับโอ้ยไม่ได้ฆ่ามันนี่เราเลยเข้าข้างตัวเองไงครับเราก็เลยมันเข้าข้างตัวเองว่าเอากินได้ไม่เป็นไรนะครับตรงนี้นี่แหละนมวัวอย่าเห็นว่าแค่เป็นน้ำแต่เป็นน้ำโมเลกุลที่ย่อยยาก ยากกว่าเนื้อแดงนะยากกว่าเนื้ออีกนะนมเพราะว่าเคซีนในนมเนี่ยต้านการย่อยสูงมากจึงเกิดเป็นมูกขยะเลี้ยงแบคทีเรียเลวในลำไส้เป็นอาหารแบคทีเรียเลว